สโมก
เลขอะไรบอก
ไม่โดยเราปั่นยังเลยวะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่จะได้อัดคลิปด้วยพี่จะได้อัดคลิปด้วย
ก่อนกูเฮ้ยพี่มันจกอยู่มันทำท่าไง
เอ้ย แป๊บนึงลองเอ้ยกด F8 แล้วก็ E เว้นวรรคแล้วก็ smoke ไปเลย
แป๊บนะ
แป๊บนึงพี่ลองทำ
F8
F8 พิมพ์ E แล้วก็ smoke พิมพ์คำว่า smoke อะ S M O K E นี่เออนั่นแหละนั่นแหละ มา
ยังเปลี่ยนภาษา
หาเจอยังหาเจอยัง
S M O อะไรนะ
K E
จกแล้วบอก เธอรอเขาแป๊บ
เออได้แล้ว ได้ยังได้ยัง
เลยจะจกอ่ะ
กดแล้วบอกนะ
เอ้ยใครกดอ่ะ
เออจกแล้วมีคนกดแล้วผมจกแล้ว
smoke รอ smoke รอเลยนี่ smoke รอ อย่างเฟี้ยว
ไม่ได้
คนขับอ่ะคนขับใส่ slash emote menu ไว้พอรถคว่ำเมื่อกดแล้วก็พลิกรถ
เพื่ออะไรวะถามจริงทำเพื่อ
อ้าวกูมึงกูคว่ำอ่ะ
เดี๋ยวตำรวจมาตรงเนี้ย
ทำไมไม่กด F3
กด F3 เพื่อ
ต้องใส่ emote ยังไงไม่ต้องใส่ emote ก่อนเหรอ emote ใช่ไหม
กด
ไม่พิมพ์ไงพี่ F8
พี่ลองแล้วมันไม่ขึ้นถ้ากด F3 อ่ะ
ขึ้น
F8 ไง
ก็พี่กดไม่ขึ้น
F8 ทำไงอ่ะ
เขาผมกดขึ้นอ่ะ
เขียนว่า smoke ไปเลยเหรอ
ก็มึง
เอ้ยพิมพ์ E เว้นวรรคแล้วก็คำว่า smoke
E แล้วก็เว้นวรรค
เอ้ยโดนเราจกฟรีเนี่ยตำรวจได้ปะ
โอ้ยเฮีย6 คน 6 เส้นฟรี
ทำจริงทำจริง
พวกมึงพวกพี่ล้วงอะไรผมเนี่ย
เฮ้ยนี่
ผม emote ไม่ได้วะ
ถ่ายรูปไว้ดิถ่ายรูปไว้ดิถ่ายรูปไว้ดิ
ได้แหวนหนึ่งคนเลยนะ
เสร็จยังเสร็จยัง
ได้รูปโลโก้ประเทศด้วยเอาไว้โปรโมท
เหมือนได้ยินเสียง
ทำไมใส่ emote ไม่ได้วะ
เฮ้ย
ได้ยินไกล
เงียบ เงียบมากอะเงียบเงียบ
ใส่ emote ยังไงนะ
ไอ้น็อตขึ้นรถด้วยไวเนาะโอ้โห
ทับ E แล้วก็เป็นว่า smoke ใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ใช่
ไม่ทันนะพ่อ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไป
ไป
กูคนเดียว
น็อตมากันได้กันเลย
กูคนเดียวเอา
ฟรี
มาเลี้ยวขวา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 มา
ไปเก็บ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 ก่อนไปเก็บ
ไปเจอกันกลาด
เจอกลาดกลาด
คาสิโนก็ได้
กลาด
เอ้ยไปไปกาลาดคาสิโนไป
ไม่จบฟรี
ของฟรี
ไอ้จบฟรีวะ
เออจบฟรี6 เส้นเลยอ่ะน่าจะมีเคส
ชื่อทำไม34แม่งแรงจังวะตอนเนี้ย
200 กว่า
แรงเหรอ
เออ
ร้อย
ทำอะไร
108
มันมีสุดลงแล้วนะ
ก็ธรรมดานะ200
ใส่ยัง
ไปชดพี่
เขาใส่แล้วพี่
เหี้ยเอ้ยกูนึกว่าปักที่มาชดเฉย
เอาให้อากงอาม่าได้อยู่
โนนะคาสิโนนะ
ใช่ใช่เลี้ยวขวาพี่
โอ้ยรุ่นโตเกียว
ตรงไปตรงไปมาทางนี้ก็ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเซ
ดีแค่ต้นไหมขอชมในอาร์ตตีที่เหลือนี่คือ
เหี้ยหมด
เดี๋ยวรวมไหม
ใช่ไหมน้องชาย
รวมไปที่คนหนึ่งรวมไปที่คนหนึ่งรวมไปที่คนหนึ่ง
รวมที่ใครอ่ะ
ผมเบิกรถมา
เอาผมเบิกรถ
รวมไปที่คนหนึ่งไป
ใครเบิกรถยังไงผมเบิก
แล้ว
พี่ผมให้พี่ไปละ
โอเคอ่ะใครเบิกรถมาใครเบิกรถมาพี่จะได้กิฟให้ให้ชานนท์นะชานนท์เลขอะไร
นายอยู่ใคร
62พี่
เธอเดี๋ยวเขาจกสายไฟแอะรอกัน
โอ้ยโอ้โหโคตร
จบอะไร
โคตรชิวอ่ะจกสายไฟอ่ะ
เบาไปเลยฟรี6 เส้น
เปล่าอะไรนะ
เดี๋ยวพี่ลงรูปแบบเดี๋ยวพี่ลงรูปแบบพี่ถ่ายไว้
ตำรวจไม่ทำงานทำการเลย
เอาแล้วเอาแล้วเข้มกันอีกแล้วเข้มกันอีกแล้ว
แล้วขับอาร์สามสี่วะเนี่ย
พี่ลงรูปก่อนพี่ลงรูปก่อน
ว่าทีนี้แหละตำรวจก่อนมาเคสเราเนี่ย5 คันนะ
ไม่เอาแน่ไม่เอาแน่
จะจบอีกรอบเหรอ
เอาดีต้องจกเราต้องยืนหยัดเดี๋ยวพี่โพสทวิตเตอร์กัน
ไอ้พวกนี้ก็โดนจับเอาจับเอาเนี่ย
มีที่อื่นปะมีแบบที่อื่นที่ไปจกได้ปะ
มีโรงพยาบาลเนี่ย
มันแถวโรงพยาบาลนะตำรวจมันเร็ว
เอาที่แบบไกล
ไกลๆมันไม่ได้ถ้ามันอยู่นอกเมืองมันจกไม่ได้พี่
อะไรแก๊งอะไรวะเนี่ยเออเนี่ยแก๊งสุดสุดกลมเนี่ยเอาแล้วพี่เจลงรถเลยเหี้ย
สวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาแล้ว
เดี๋ยวกูอีก
แย่งกันแล้ว
พอดีหนุ่มไม่ค่อยชนจะหลบกัน
อ๋อคนนี้
สีแดงไง
แย่งกันแล้ว
ไปดีกว่า
ไปไปไป
แล้วเนี่ย
ๆชานนท์นี่ไม่ใช่รถพี่เหรอรถพี่ชานนท์
คาโน่นี่มึงจะแอคเพื่ออะไรน็อตถามจริง
ตัวหาตีน
ไปยัง
เอาที่เดิมปะเอาที่เดิมไหมกลับไปเอาที่เดิม
เราแก๊งอะไรนะ
เวนิเชียน
พี่ผัวเขามาพี่
อ๋ออะไรนะครับ
เราทืบเปิดเอาไม่เอานะ
อ๋อผมไม่ได้ยินอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ฮัลโหลฮัลโหลไปที่เดิมนะจกที่เดิมนะ
ก็เขาหูดำอยู่พี่เอ้ย
จกที่เดิมนะที่เดิมนะ
ผู้หญิงคุยด้วยก็ไม่คุย
อยากคุยว่ะแต่ไม่ได้ว่ะ
คนนี้มีผัวแล้วคนนี้มีผัวแล้วไม่ต้องจีบ
ฮะ
คนนี้มีผัวแล้วเมื่อวานทำแล้ว
เขาก็ไม่เก็บชาไว้นี่ฮะแปลก
ๆอะไรนะ
เปล่าพี่ไอ้เนี่ยพูดไม่ได้ยินก็ปล่อยมันไป
อยู่ๆพี่เจก็อกหัก
ยังไม่ได้จีบเลย
เออเอาที่เดิมเอาที่เดิม
เขาใช้หลักสูตร
อกหัก ตั้งแต่ยังไม่ได้จีบ
เลยไอ้หน่อย
จะได้ยังไม่มี
ออฟที
อะไรนี่ไงยังไม่ได้ออกไลน์ที
เจอสุด
บอกว่า
ผมกำลังประมวลผล
คือนะไม่
อะไรไปก่อนกันเนี่ย
อะไรอ่ะ
มันไม่มีรถอ่ะ
โอ้รถอีกคันหนึ่งพี่อยู่กับตำรวจปะ
เฮ้ยตำรวจมาวนเอาไม่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มา
ขับดีหน่อยดิเฮ้ย
จัด
เอาจบพร้อมกัน
คือขวาหน่อย
นะเอาพร้อมกันนะ
ไปกับเองเว้ย
มันต้องกดจบก่อนแล้วก็มากด X หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้มานี่มานี่หันหน้ามาหันหน้ามา มากดจบแล้วหนึ่งสอง
นับเลย
สาม
ไม่ต้องกด X พี่
เออได้ต้องกด X มันไอ้นี่ได้เลย
มันอีโมดยังไงนะ E ใช่ไหม
เฮ้ยพี่นิกกี้
ใช่พี่
F8 E เว้นวรรคแล้วก็สโมคำว่าสโม
พี่อย่ามาเอาผมเลยจริง
ทำไมวะ
ผมไม่เอาคนหนึ่งไปเอาพี่อะ
ตำรวจแล้วนะ
มาเดี๋ยวมาตอนนั้นสนอเดี๋ยว
มาแล้วเอาเรื่อง
ไปซ้ายขวาเลยวะ
น็อตพร้อมเกมมาน็อต
โอ้มันกงวออ่ะโอ้ยเหี้ย
สะดุ้งอ่ะเดี๋ยวสะดุ้งอ่ะ
โอ้ยเฮ้ย
สะดุ้งอ่ะยังมาทั้งแก๊งเลย
เฮ้ยสามคันเคสคนละคันเลยนะเนี่ย
สามสีดำแล้วกันครับ
อ่ะทำสีดำแล้วกันโอ้เอาเรื่องนะ
เปลี่ยนบาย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 
แฮม
กูเปลี่ยนขับแท็กดีกว่า
บายบายเลยอ่ะ
กูเปลี่ยนขับแท็กดีกว่าเอ้ยพี่ผมมือเก็บสายไฟในตัว
เอา
เอาอย่างไร
แล้วทำไมไม่เก็บ
ใหญ่เลยเดี๋ยวก็ลืมเก็บนี่มึงคดีใหญ่เลยเนี่ยชะกันเลยนะ
เส้น7 เส้น
เรียบร้อย7 เส้นอ่ะ
ฮะ
7,000อ่ะก็ปรับ
พี่นิกกี้
ฮัลโหลเดี๋ยวไปเจอกันที่ทะเลนะไปเจอกันที่ทะเลใส่ถังด้วย ปัดตำรวจปัดตำรวจ
พี่นิกกี้เปล่าไอ้ไงอ่ะ
มึงก็สูบเมา
เออรู้ดีนะ
แกนรัดเข็มขัด
ขอนั่งแล้วกัน
ละ
ขอนั่ง
ไปคนละทางนะไปคนละทางนะ
แยกเลยแยกเลย
ลงซ้ายเนี่ยลงซ้ายเนี่ย
อุ้ย
โอ้ยโหแตกครับ
โอ้โห
โหยางแตกเลย
โอ้ยยางแตกเลยโดนชน
เอาเรื่องนั้นเนี่ย เฮ้ยนี่กดใหญ่เลย
โอ้แต่เราแม่งชนว่ะ
เฮ้ยยางแตก
ต้องเลี้ยวแล้ว
ไปเถอะ
ทุเรียนถ้าสมมติถ้าพี่ไม่รอด ถ้าจะไงต้องลงแล้วก็วิ่งไปเลยนะ
ด้วย
คือต้องลงแล้วก็วิ่งไปก่อนเลยโอเคปะ
มันหลุดเหรอ
ไม่หลุดมันไม่ออมลงวะหลุดแล้วหลุด
ลงไม่ได้พี่
ออมลงออมลงออมลง
ขึ้นข้างบน
เออว่ะ
ตำรวจอยู่ข้างล่างพี่จะลงไปข้างล่างไปหาว่าทำไม
ตลอดเปลี่ยน
ไปไป
ดีโอ
ไป
มีเอ๊ะใครหลุดแล้วใครหลุดแล้วพี่ยังไม่หลุดพี่ยังไม่หลุดพี่ต้องไปสภาแล้ว
ตอนนี้ก็ไม่หลุดอ่ะ
ไปยาวไปยาว
สวยสวยสวย
โทษโทษว่ะ ต่อหน้าผู้หญิงเราคุยดีๆได้ไหมวะน้อง
เออตอนหน้าพี่ตอนหน้าบอสอะคุยดีๆไม่ได้เหรอ
ไอ้เหี้ย
ย้อนย้อน
ดูปะ
ขอโทษ
ลงไปเลย
ทุเรียนทุเรียนเองอย่าโลกนะทุเรียนเองไม่ต้องโลก
พี่ได้ยินเสียงหลอนหมดแล้วนะ
ตกแตกไว้เฮ้ยยังแรงอยู่นี่ขนาดไม่ได้แต่ง
รถไม่ได้แต่ง
เฮ้ยตำรวจมันเกือบไป
เฮ้ยเหี้ยแม่ง
ตำรวจมันโกรธกูโหดอ่ะ
เฮ้ยยางแตกล้อเดียว
ตำรวจไม่มีเคสหรอ
ตำรวจโกรธ
นี่
ไม่ได้
ทุเรียนทุเรียน ทุเรียนวิ่งขึ้นครับทุเรียน
เฮ้ยพี่ดูทรงต้องไปลงน้ำแล้วล่ะ
ตำรวจมันจับเองได้ปะ
รัดแล้วมันกระแทกอ่ะ
มันไม่ลงจับเองนะ
ไม่
เองวิ่งขึ้นเขาไปเองวิ่งขึ้นเขาไป
เฮ้ยมันยิงดัก
สองคันแล้วอะตอนเนี้ย
ล่างขวา
ผมว่าไปหาน้ำไปหาน้ำ เที่ยงคืนแล้วพี่น้องเที่ยงคืนอะไรไม่ได้
มันตามมายิง
พี่ขอตลอซ่อม
ยังไม่เที่ยงคืนเลยโอ้โหปั่นจับ
อีกคนที่ตกรถเอามาเล่นใหม่ได้ไหมอะตำรวจ เขาตกรถอะ คนที่เขาตกรถไปอะเมื่อกี้เขาตกรถไปอะมาเล่นใหม่ได้ไหม
มาเรามายืนโก้ดีกว่า รถไหลไปนะ
คุณลองถามเขาหน่อยได้ไหมเอามาเล่นใหม่ได้ไหมเมื่อกี้มาด้วยกันนะ
มา
โอ้โหไอ้เหี้ย
โดนกี่ล้อแล้ว
รถสามล้อ
มาแล้ว
คิดว่า3-4อะเล่นในเมืองเลี้ยวยาก
ยากพี่ยาก
จริงดิโคตรยากเลย
ต้องเล่นอย่าง
ต้องเหินต้องไต่อย่างเดียว
รอดไหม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 
ลองไปปะ
ของพี่รอซ่อม
มันได้ที่สองคันผมไม่รู้แบบน่าเกลียดมันยังแต่ตีอ่ะ
ลุงนี้พี่นายเอาสายไฟให้ผมก่อนนะ
ไม่ได้ไฟอะมันก็ทำลายหลักฐานโดนอีก
ไอ้ในรถ
โดน
ไม่โดนผมอยู่ในน้ำตอนเนี้ยตำรวจไม่ตามไม่ใช่
ตามพี่
อยู่
ตามอยู่เหรอ
ตามนี่สองคันสองคนอ่ะ
ไม่มีถังดำน้ำเลยอยู่เหลือ42เนี่ย
เอ้าใครจะรอเรียกเมื่อกี้
โอ้ยเนาะ42เหลือเพื่อ
เก็บของเข้าไอ้นี่กันเก็บของเข้ารถเก็บของเข้ารถ
โดนนะ
ไปตรวจ
สวยตำรวจโดน
พี่ปิ่นโดนเหรอ
ไม่โดนไปเก็บของเข้ารถเมื่อกี้ตำรวจหันหลังฮัลโหลคุณโทรเรียกช่างอยู่ปะเนี่ย
เราจับแล้วด้วย5 นาที
คุณโทรเรียกช่างใช่ไหม
เจอกันคุก5 นาที
เอ้าคุณส่งรถไปเลยโอ้คุณชนสองรอบนะคุณอะรถมันไม่ได้แต่งแล้วมันพังง่ายอะทำไมมีปูนอะ
ไม่รู้มันใส่ผิดอะไร
ยกสายไฟแล้วมีปูนเฉยเลย
คืองงกับตำรวจ
พี่เต้
อย่างเฟี้ยวเราเนี่ย
อยู่ได้เห็นหน้าตกใจทำอะไรทำอะไรเหมือนไอ้เนี่ย
แม่งจะใส่สูทมาใส่ชุดไอ้นี่เฉย
แล้วไหนก็ไหนถูก
โอเคเดี๋ยวเขาก็มา
5 นาทีอ่ะ
อ้าวอยู่บนเรือยอชต์ชิวเลยอ่ะ
พี่เจอตลอดเด็กว่ะพี่เจอตลอดเด็กว่ะมันจะไม่รู้เรื่องเมื่อกี้พี่ยัดของเขารถมันเป็นหันหลังคุยโทรศัพท์แล้วมันไม่ได้มอง
ไอ้น็อตระวังตำรวจมานะเรือยอชต์อ่ะ
เอาตำรวจไปเลยเหรอ
ไม่ไปไม่ไปมันไม่ไปมันเสียเวลาเชื่อพี่มันไม่ไปมันเสียเวลา
น็อตขึ้นเรือยอชต์ยังน้องอ่ะ
กำลังขึ้น
ออกกลางขึ้น
ก็ตรวจสอบเขาได้สมัครไว้เหรอต้องใส่มันต้องใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็บัตรประชาชนมั้ง
ขึ้นไปยังอ่ะ
ขึ้นแล้ว
39เหรอ
เรือยอชต์เฮ้ยแม่งใส่ชุดแอกแก้วอ่ะแม่งใส่ชุดแอก
เธอทำอะไรอ่ะเธอขุดเหมืองปะ
เดี๋ยวก็มันจะไปอู่ช่างเอารถไปซ่อมก่อน แล้วก็นั่นแหละเปลี่ยนใส่สูท
เฮ้ยเฮ้ยใครตามพวกมาเนี่ย
เอาเราจะรู้ไหมเนี่ยตำรวจเป้า
เอ้ยไม่ใช่ตกใจเลยโอ้โหเพื่อนกัน
เพื่อนกันด้วยนะเพื่อนกัน
ทุเรียนโดนกี่นาทีทุเรียน
ชีวิตอยู่ชิวๆที่เรือยอชต์
เออ
โอเค
พี่มานั่งเรือใหญ่เรือยอชต์
กูกดผิด
ข้อนี้เหรอตลอทำไมช่างช้าจังขอข้าวขอน้ำหน่อย
ตำรวจโยนที่
น้ำไหม
รับอ่ะ
ขอน้ำ
ตอนแตกล้อเดียวอ่ะ
เห็น
โอ้ย